สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อเกี่ยวกับตัวเลขกันบ้างเนาะว่า เลขอะไรที่นำโชคคุณนะคะแล้วนำโชคคุณเรื่องอะไรนะคะเลขนั้นสามารถทำให้คุณโชคดีเรื่องอะไรได้บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะความรักหรือสามารถเสริมอะไรให้ดวงคุณดีขึ้นได้ด้วยนะคะนุ่นจะมีไพ่ให้คุณไพ่คุณเลือก4กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3กองที่4นะคะ ให้คุณหลับตานะคะตั้งสมาธิเนาะว่า ตัวเลขอะไรที่นำโชคคุณนะคะแล้วจะทำให้คุณโชคดีเรื่องอะไรนะคะ น่าจะเลือกไพ่ได้แล้วนะคะค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกไพ่เนาะ เดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่กองแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ เลือก การ์ดสีน้ำตาลนี้นะคะ ดูซิว่าตัวเลขอะไรนะคะ ที่นำโชคคุณนะที่ทำให้คุณโชคดีนะคะ คุณได้คิงถือถ้วยนะคะ10ไม้เท้า The High Priestess นะคะ และ10เหรียญ เลขที่นำโชคคุณนะคะเด่นๆเลยนะคะ คือเลข10 10นะคะ10นะหรือเลข10นะคะนำโชคคุณเรื่องอะไรบ้าง นำโชคเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะอาจจะมีคนนะคะคอยช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความรักก็จะมีคนนะคะมาให้ความสนใจคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะมาให้ความสนใจคุณช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะถ้าคุณใช้เลข10เนี่ยหรือมีตัวเลขเกี่ยวกับ10หรือ10เนี่ยอยู่ใน ของใช้ของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนเลขบัตร ATM หรือเลขอะไรก็ตามเนี่ย ที่คุณพกอยู่เนี่ย มันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นการทำงานอะไรเนี่ยก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะคุณอาจจะมีเซนส์นะคะช่วงนี้อาจจะฝันแม่นหรือบางคนเนี่ยอาจจะมี จิตเกี่ยวกับพวกสามารถแบบสื่อสาร วิญญาณหรือสิ่งลี้ลับได้นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นหมอดูมีเซนส์พิเศษนะคะรวมถึงเรื่องการเงินด้วยนะคะ ถ้าคุณมีเลข10เนี่ยการเงินของคุณนะคะจะมีเงินเข้ามานะคะในหลายๆทางจากความสามารถพิเศษของคุณจากการเสน่หาหรือว่าจากการดูดีของคุณการแต่งกายของคุณนะคะหรือเสน่ห์ของคุณจะนำเงินมาให้แล้วก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณด้วย ถ้าคุณนะคะเป็นคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ แล้วก็จะพบรักที่สามารถทำให้คุณนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ในอนาคตส่วนใครที่มีแฟนนะคะคุณมีโอกาสอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวนะคะ ได้ด้วยนะก็สรุปว่านะคะ คนที่เลือกไพ่นะคะกอง สีน้ำตาลหรือกองที่1นะคะเลขนำโชคของคุณคือเลข10นะคะแล้วก็จะนำโชคคุณในเรื่องของการงานการเงินนะคะรวมถึงความรักด้วยนะก็ขอให้คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1นะคะมีความสุขสมหวังนะคะในทุกๆด้านนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการสมัครสมาชิกช่องนะคะสามารถดูคลิกดูใต้คลิปได้เลยนะคะนุ่นแนบรายละเอียดไว้ให้แล้วส่วนคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะนุ่นก็แนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้แล้วเช่นกันนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทางสแตมให้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการ ผิวขาวนะคะสามารถนะคะ สั่งนะคะกุต้าวิตครีมหรือว่าเจลเร่งผิวขาวมะขามป้อมได้นะคะนุ่นฝากไว้ด้วยนะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่2นะคะหรือคนที่เลือกการสีเขียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขอะไรที่นำโชคคุณนะคะและนำโชคคุณด้านอะไรบ้างนะคะ สำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะนุ่นแนบรายละเอียดใต้คลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ต้องการที่จะสมัครสมาชิกช่องนะคะนุ่นก็แนบรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วเช่นกันนะคะส่วนสำหรับใครที่ต้องการนะคะสั่งซื้อกูต้าวิปครีมนะคะครีมกันแดดนะคะหรือเจลมะขามป้อมครีมบูมเร่งผิวขาวนะคะสามารถทักไปที่ ไลน์นุ่นได้เลยนะคะ วันนุ่นหยิบได้3ใบเลยอะ คุณได้ Judgment 2เหรียญ The Moon ขออีก1ใบแล้วก็5ถ้วยนะคะ เลขนำโชคของคุณนะคะ คือเลข2กับเลข5นะคะ <coughs> นำโชคเรื่องอะไรนำโชคเรื่อง การติดต่อเจรจานะคะ เงินหมุนนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องติดขัดเรื่องการเงินนะคะ คุณจะหมุนเงินได้ในช่วงนี้ แต่อาจจะเป็นแค่เงินหมุนนะคะ ยังเป็นรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่ แต่มันจะทำให้สภาพการเงินคุณคล่องมากขึ้น รวมถึงคำพูดคุณนะคะ การที่มีเลข2หรือเลข5นะคะ อยู่ในเบอร์มือถือเลขบัตรประชาชนเลขบัตร ATM หรืออะไรก็ตามที่คุณพก หรือใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย จะทำให้คุณนะคะ โดดเด่นเรื่องการพูด การเจรจาการสื่อสาร โดดเด่นในเรื่องการทำงานออนไลน์ ขายของออนไลน์นะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยเป็นคนที่ ชอบทำบุญนะ ถ้าคุณทำสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆช่วงนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ย มีเซนส์นะคะ มีเซนส์ บางคนเนี่ย อาจจะชอบเรื่องของการแต่งตัวนะคะเครื่องสำอางนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ เครื่องสำอางเสื้อผ้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ย จะทำให้ ธุรกิจของคุณเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องความเศร้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ ในเร็วๆนี้สิ่งที่เป็นสิ่งที่กังวลใจหรือคุณเคยทำให้คุณทุกข์ใจเนี่ย มันจะหายไปนะคะ มันจะดีขึ้นสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้คุณเคยมีปัญหานะคะ มันจะผ่านพ้นไปด้วยดี หรือมันจะ ดีขึ้นหลังจากนี้นะคะ ดวงคุณอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่การที่มี เลข2กับเลข5ไว้เนี่ย มันกลายเป็นว่าคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ หรือการเงินคุณนะคะ ถ้าจะมีปัญหามันจะมี สิ่งที่เข้ามาช่วยเยียวยาคุณนะคะ เพราะคุณเนี่ยอาจจะมีศัตรูนะคะ หรือคนที่คอยจะต้องทำร้ายคุณตลอดเวลานะ การที่คุณมีตัวเลขนำโชคเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการปัดเป่าอุปสรรคนะคะ ในการทำงานในการเงินหรือว่า ศัตรูที่แอบอยู่ในมุมมืดของคุณด้วยนะคะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เลขที่นำโชคคุณคือเลข2กับเลข5นะคะ แล้วก็จะนำโชคคุณในเรื่องของการเงินการหมุนเงินนะคะ การติดต่อเจรจาการค้าขายออนไลน์ การทำ ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม หรือว่าเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ แล้วก็ปัดเป่าศัตรูคุณนะคะ เพราะว่าคุณเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ยังไงก็ขอให้คนที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะ สมหวังโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่คนเลือกไพ่กองที่3นะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดสีเทานะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่กดติดตามที่เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ใครต้องการสมัครสมาชิกช่องนะคะ สามารถคลิกใต้คลิปได้เลยนะคะ นุ่นมีลิงก์ให้แล้วนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์นุ่นนะคะ มาสอบถามจากการจองคิวได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งซื้อนะคะครีมกันแดดหรือเจลเรื่องผิวขาวมะขามป้อมนะคะ ก็แอดไลน์นุ่นมาได้เลยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณ ตัวเลขนำโชคคุณนะคะ คือตัวเลขอะไรนะ คุณได้4ถ้วย คุณได้5ไม้เท้า ได้10ถ้วย ได้คิงเหรียญ เลขนำโชคของคุณนะคะ คือเลข4เลข5แล้วก็เลข10นะคะ4 5 10นะ ไม่ว่าจะมีในบัตรประชาชนเลข ATM นะคะ หรือเบอร์มือถือหรืออะไรก็ตามเอกสารที่คุณใช้ที่มีเลขเหล่านี้นะคะ จะนำโชคคุณได้อะไร 1. ด้านคู่แข่ง ถ้าคุณทำงานคุณมีคู่แข่งขันนะคะ ถ้ามีเลขเหล่านี้นะคะ จะทำให้คุณนะคะ ชนะนะคะ คู่แข่งขันนะ จะทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นขึ้นนะคะ หรือถ้าคุณมีเรื่องราวเศร้าใจเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือความรักไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันก็จะเสริมให้ความรักคุณโดดเด่นขึ้น ครอบครัวเข้าใจกันมากขึ้นอบอุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็การเงินนะคะ จะทำให้คุณมีการความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยนะคะ คนสำหรับใครบางคนเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหานะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์หรือกับคนในครอบครัวเนี่ย ถ้าคุณมีเรื่องเลขตัวเลขเนี้ยเสริมเนี่ยมันจะทำให้ ความรักคุณเนี่ย หรือคนในครอบครัวคุณเนี่ย มีความใจเย็นลงนะคะ สามัคคีกันมากขึ้นมีการปรับความเข้าใจกัน แต่มันก็ไม่ใช่เพราะตัวเลขอย่างเดียวนะคะ แต่คุณเองก็ต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันด้วยนะ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันจะทำให้คุณใจเย็นแล้วก็มีสติมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ส่วนใครที่เป็นคนโสดเนี่ย ถ้าคุณได้มีตัวเลขพวกนี้เสริมนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะ เดินทางไปพบรักในที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือรักคนไกลรักทางไกลนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ คนที่เป็นมีแฟนแล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงานนะคะ ได้คนที่มั่นคง นะคะ ใครที่ประทำ ธุรกิจนะคะ ที่เคยประสบปัญหานะคะ การงานของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณนะคะ ก็จะมั่นคงขึ้นรวมถึงการเงินด้วยนะคะ สภาพจิตใจที่มันหม่นๆของคุณเนี่ย มันก็อาจจะสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ เลขอะไรที่เสริมคุณเลข4เลข5เลข10นะคะ เสริมคุณเรื่องของครอบครัวความรักนะคะการงานการเงินที่มั่นคงนะคะแล้วก็ทำให้สภาพจิตของคุณเนี่ย แข็งแรง แล้วก็อาจจะแบบสดชื่นสดใสขึ้นด้วยนะยังไงก็ขอให้คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะคะ สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินก็แล้วแต่นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณที่ทำทาสแตมป์ให้ด้วยนะวันนี้นุ่นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่การ์ดสีดำนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถ add ไลน์มาหานุ่นได้เลยนะคะถ้าใครสนใจสมัครสมาชิกช่องนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะ ก็สามารถคลิกดูใต้คลิปนะคะนุ่นแนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะอีกวิธีหนึ่งคือการช่วยกันดูโฆษณาเนาะ แล้วก็ฝากนะคะกูต้าวิครีมนะคะกันแดดนะคะที่ทำให้คุณผิวขาวขึ้นแล้วก็เซรั่มนะคะมะขามป้อมนะคะ หรือเป็นครีมเป็นเซรั่มเร่งผิวขาวนะคะถ้าใครสนใจนะคะ add ไลน์ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขอะไร คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ คุณได้ไพ่ The Empress คุณได้ไพ่ Justice คุณได้ไพ่ Hierophant นะคะ เลขนำโชคของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเลข เกี่ยวกับเลขของคุณแม่คุณนะคะวันเดือนปีเกิดของคุณแม่อายุของคุณแม่นะคะ หรือเป็นเลขประจำตัวเกี่ยวกับคุณเองนะคะ เลข0เลข3นะคะ เลข5นะคะแล้วก็เลข9นะคะ โน้นทวนอีกรอบนะเลข0นะคะ เลข0เลข3เลข5เลข9นะคะคือเลขนำโชคของคุณ เลขที่ถ้าคุณมีนะคะในเลขเบอร์มือถือเลขบัตรประชาชนเลข ATM หรือเลขอะไรที่คุณทำธุรกรรมต่างๆนะคะหรือเลขที่คุณพกประจำตัวเนี่ยถ้ามีเลขดังกล่าวที่นุ่นเอ่ยไปเนี่ย จะเสริมคุณในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็เสริมคุณในเรื่องของความยุติธรรมด้วยนะถ้าคุณต้องการที่จะกู้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะผ่าน หรือถ้าคุณแบบต้องการความยุติธรรมในเรื่องของการทำอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะผ่าน เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เลขเหล่านี้เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุ้มครองคุณนะคะ หรือมีบรรพบุรุษนะคะ ที่คุ้มครองคุณด้วย ถ้าใครต้องการมีบุตรนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ หลังจากที่คุณขอพรแล้วด้วยนะคะ แล้วมีตัวเลขเสริมด้วยเนี่ย ก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณที่ดีมากๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ถ้าใครที่เป็นผู้หญิงมาเลือกไพ่กองเนี่ย คุณจะมีความสุขประสบความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ มีเงินมีงานที่มั่นคงนะคะ มีชีวิตความรักที่มั่นคงด้วย บางคนนะคะกำลังจะได้แต่งงานนะคะ บางคนกำลังจะเจอความรัก บางคนนะคะจะได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าใครสอบเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะผ่านนะคะ หรือทำงานตั้งใจมุ่งหวังที่จะทำงานเกี่ยวกับราชการก็มีโอกาสผ่านเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณจะมีโชคนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยจะเอ็นดูรักใคร่คุณเป็นพิเศษนะคะ คือเหมือนแบบไปที่ไหนก็จะมีแต่ผู้ใหญ่เมตตานะคะ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนนะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่4เนี่ย ก็สรุปนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4เลขที่นำโชคคุณนะคะ เลข0เลข3นะคะ เลข5เลข9นะ ถ้าคุณมีเลขเหล่านี้นะคะ มันจะเสริมคุณในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตถ้าใครที่หวังที่จะทำงานราชการมีโอกาสจะได้ ถ้าใครอยากสอบกฎหมายนะคะ หรือทำอะไรเกี่ยวกับกฎหมายนี่ก็มีโอกาสที่จะผ่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่จะเมตตาคุณนะ มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน มีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรด้วยนะคะ ก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ มีความสุขสมหวังโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วย เดี๋ยวนุ่นไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย